มาแล้วครับขบวน 532 นะ วันนี้ได้ CSR นะครับวันนี้ แต่ว่าต้องหยุดรับกรฟนะ ก็เนื่องจากเมื่อคืนนะประมาณตี 3นะฮะ ขโมยไป งัด อุปกรณ์ตรงที่สับรางนะฮะ เขาเรียกอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้นะ ของทาง ล่องนะครับ นานๆจะได้เห็น CSR ทำรถ ก๊าซนะฮะ ขโมยที่ นี่นี่ก็ลักบ่อยเหลือเกินนะที่บ้านแฮดนะ ผมเห็นเป็นบ่อยมากนะ จับไม่ได้สักทีนะ <laughs> วันนี้คิดว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะเพราะว่า กลัวออกมืดเหมือนงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วก็ได้ CSR นะฮะ แต่ว่ากลับมืดนะออก 2 ทุ่มนะเลยไม่ได้ถ่ายนะ วันนี้โชคดีหน่อยนะคือก็กลับยังไม่มืดนะ ไปแล้วครับขบวน 532 คืนนี้รถทุกขบวนก็ต้องหยุดรับกรฟนะ 134 26นะ556 560นะวันนี้